สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะเรื่องกางเขนสีชาดเล่มที่ห้าเล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยตอนที่ สี่สิบสาม อุรุมะเริ่มสะกดรอยตามอันนะเพราะรู้สึกถึงความคล้ายคลึงกับเคียวเด็กเลวหนึ่งในห้าคนนั้นเพื่ออาจจะมีข้อมูลดีๆที่เขาจะนำมาใช้ในการแก้แค้นครั้งนี้ก็ได้อุรุมะได้แอบตามอันนะมายังร้านบะหมี่และก็ได้เห็นว่าเธอน่ะทำสถิติกินจุไวเป็นที่หนึ่งโดยที่มีคูกะอยู่ในอันดับเจ็ดของร้านก็เลยคิดว่าคูกะน่ะอาจจะมองเธอเป็นคู่แข่งในเรื่องนี้ก็ได้อุรุมะยังคงแอบสะกดรอยตามมาเรื่อยๆจนมาถึงหน้าร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งแต่ว่าเธอก็เพียงแวะมาซื้อของเท่านั้นอุรุมะเนี่ยก็เลยรอเธอและก็แอบตามไปจนถึงบ้านซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนเพียงแค่สองสถานีเขาใช้กล้องส่องทางไกลแอบมองเข้าไปภายในบ้านของเธอและก็ได้เจอเข้ากับรูปภาพครอบครัวของเธอทำให้เขาได้รู้ว่าอันนากับเคียวน่ะที่แท้จริงแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกันจึงทำให้คูกะนั้นไม่ลงมือทำร้ายเธออุรุมะเนี่ยก็เลยคิดจะใช้ประโยชน์จากอันนาเพื่อแก้แค้นในครั้งนี้แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคงต้องการข้อมูลเพิ่มเติมวันต่อมาเขาก็เลยลงทุนปลอมตัวเป็นนักเรียนหญิงและก็เข้าไปหาเธอตอนเลิกเรียนตอนที่ สี่สิบสี่ อุรุมะปลอมตัวเป็นนักเรียนหญิงและก็ทักอันนะพร้อมกับบอกชื่อตัวเองว่าอุรุชิบาระอยู่ปีหนึ่งและก็อยากจะมาปรึกษาเรื่องข่าวลือที่คูกะน่ะชอบรังแกคนในชมรมยูโดอันนาน่ะก็นิ่งไปพักใหญ่จนอุรุมะน่ะชักใจคอไม่ดีกลัวว่าเธอน่ะจะจับได้แต่แล้วจู่ๆเธอน่ะก็ร้องไห้และก็โผล่เข้ากอดเขาแน่นเพื่อเป็นการปลอบใจแถมก็ยังดึงมือเขาน่ะมาสัมผัสหน้าอกของเธอเพื่อให้รับรู้ถึงการเต้นของหัวใจและก็บอกว่าเธอน่ะจะช่วยเขาในเรื่องนี้เองอุรุชิบาระในร่างของอุรุมะน่ะก็ถึงกับยิ้มหน้าเจือนกับพฤติกรรมสุดโต่งของเธออันนาน่ะเริ่มเล่าถึงคูกะให้กับอุรุมะฟังว่าตอนเด็กน่ะเคยวิ่งเล่นด้วยกันเพราะว่าคูกะน่ะเป็นเพื่อนของเคียวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอซึ่งคูกะน่ะก็ยังเคยบอกว่าเธอกับเคียวน่ะมีหน้าตาที่เหมือนกันแต่นิสัยน่ะกลับต่างกันโดยสิ้นเชิงและในตอนเด็กคูกะน่ะก็ยังเป็นคนที่ใจดีชอบแบ่งขนมให้เธอกินอยู่บ่อยๆต่างจากตอนนี้ที่ดูน่ากลัวอย่างมากแต่ขณะที่ทั้งคู่น่ะกำลังคุยกันเสียงดังปลุกจากมือถือของอันนาน่ะก็ดังขึ้นเธอก็เลยรีบขอตัวเขาแล้วก็ไปที่ร้านอย่างไวทิ้งให้เขาน่ะนั่งงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ยังไงซะวันนี้น่ะเขาก็ได้รู้ความจริงแล้วเรื่องที่ทั้งคู่นั้นเคยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวและเมื่อเขาออกมาจากร้านเขาน่ะก็ต้องตกใจเมื่อเขาเจอกับอันนะที่กำลังเดินควงแขนกับคูกะอย่างสนิทสนมตอนที่ สี่สิบห้า เมื่ออุรุมะเห็นว่าอันนากับคูกะน่ะกำลังคบกันเขาก็เลยคิดจะแอบตามดูทั้งคู่แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักเมื่อหันไปเจอกับคุโรซาวะที่ฝั่งตรงข้ามคุโรซาวะนั้นหันมาที่อุรุมะในร่างแต่งหญิงสักพักเขาก็จำได้พร้อมกับร้องทักอุรุมะน่ะก็เลยพุ่งตัวเข้าไปปิดปากเขาทันทีแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นทั้งคู่น่ะทำอะไรกันอยู่เหรออันนาร้องทักขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าเธอกำลังคบหาอยู่กับคูกะทำให้คุโรซาวะน่ะถึงกับเอ๋อไปชั่วขณะแต่เมื่ออันนานั้นถามกลับถึงคุโรซาวะเขาก็เลยโกหกไปว่ากำลังคบกับอุรุชิบาระอยู่อันนาได้ยินแบบนั้นน่ะก็อยากจะชวนให้ทุกคนน่ะมานั่งคุยกันเมื่อเข้ามาในร้านบรรยากาศก็เริ่มตึงเครียดและก็มีเพียงอันนาที่น่าระรื่นอยู่คนเดียวและคุโรซาวะน่ะก็ถามขึ้นมาว่าอันนากับคูกะน่ะเริ่มคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่เธอก็เลยตอบว่าเมื่อหกเดือนที่แล้วทำให้คุโรซาวะน่ะถึงกับเออแดกไปเลยแต่ก็ฝืนบอกกับอันนาว่าเขากับอุรุชิบาระน่ะกำลังคบกันได้สามเดือนและก็แกล้งถามอันนาว่าเธอน่ะคบกับคูกะถึงขั้นไหนแล้ว อันนาน่ะก็เลยตอบว่าไม่มีอะไรเกินเลยเพราะว่าคูกะน่ะอยากจะทนุถนอมความรักของเธอในครั้งนี้ดีที่สุดคุโรซาวะน่ะก็เสียใจและก็น้ำตาไหลเมื่อได้ยินคำตอบแบบนั้นเพราะว่าเขาแอบชอบอันนามาตลอดอุรุมะเห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เลยขอตัวกลับโดยดึงคุโรซาวะน่ะกลับไปด้วยและไม่นานคูกะน่ะก็ชวนอันนากลับเหมือนกันตอนนี้อุรุมะน่ะได้รู้ข้อมูลเพิ่มขึ้นแล้วซึ่งเขาน่ะก็ใช้อันนาเป็นตัวช่วยในการแก้แค้นครั้งนี้แน่นอนในระหว่างทางกลับบ้านคูกะน่ะก็หยุดคุยกับอันนาเพราะเขาน่ะไม่พอใจที่เธอได้พูดถึงเขาในร้านแบบนั้นแต่ในขณะที่อันนาน่ะจะพูดขอโทษคูกะน่ะกลับต่อยไปที่ท้องของเธออย่างแรงโดยที่ไม่ปราณีตอนที่ สี่สิบหก ที่ผ่านมาหลายคนน่ะต่างก็กรนด่าสาปแช่งคูกะและก็บอกให้อันนาน่ะเลิกกับเขาซะแต่อันนาน่ะก็ยังคงยืนยันจะคบกับเขาอยู่เพื่อจะเอาชนะและก็นำคูกะคนเดิมน่ะกลับมาอันนาน่ะก็ยังคงยอมให้คูกะทำร้ายเพื่อจะระบายความโกรธที่เขามีต่อเธอซึ่งมันก็ทั้งเตะทั้งต่อยโดยที่ไม่ยั้งจนทำให้เธอน่ะมีสภาพที่สะบักสะบอมไม่แค่นั้นคูกะน่ะก็ยังคิดจะขืนใจเธอด้วยแต่เมื่อมันน่ะกำลังจะลงมือหน้าของเคียวน่ะกลับซ้อนขึ้นมาทำให้มันนั้นหมดอารมณ์และก็เดินหนีไปเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อนๆในห้องต่างก็ดีใจที่ได้เห็นคานาเมะกลับมาเรียนตามปกติซึ่งอุรุมะเนี่ยก็ได้แอบมองดูอยู่และก็รู้สึกโล่งใจที่ได้เห็นคานาเมะมาเรียนในวันนี้ในเย็นวันนั้นอุรุมะก็ได้มาหาปู่ที่โรงพยาบาลปู่เนี่ยก็เลยบอกว่าเดือนหน้าคงจะกลับบ้านได้แล้วเพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่ได้มีแผลฉกรรจ์อะไรมากมายทำให้เขาเนี่ยสบายใจมากขึ้นก็เลยบอกกับปู่ว่าเขากำลังจะลงมือฆ่าคนที่สี่ซึ่งปู่เนี่ยก็เตือนให้เขาระวังตัวไว้ให้มากพวกตำรวจน่ะจะสาวตัวได้และครั้งนี้เขาก็ยังต้องลงมือคนเดียวด้วยซึ่งเขาเองก็ไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยตอนที่ สี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนนักเรียนหญิงคนหนึ่งน่ะไปยังชมรมยูโดเพราะมีการซ้อมช่วงเช้าแต่เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปดูเนี่ยกลับพบว่าคูกะได้ทำการขืนใจผู้หญิงที่มาฝึกซ้อมวันนี้และแน่นอนว่าเธอเองก็ไม่พ้นเงื้อมือของมันเช่นกันโดยตอนนี้ก็ได้มีนักเรียนชายน่ะยืนเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูชมรมซึ่งเมื่อคุโรซาวะน่ะเดินมาถึงก็เห็นว่ามีหนึ่งในนั้นน่ะกำลังร้องไห้อยู่และก็บอกว่าแฟนของเขาน่ะถูกคูกะมันขืนใจอยู่ทำให้คุโรซาวะน่ะนึกถึงหน้าอันนะขึ้นมาและก็ในจังหวะนั้นเมื่อคูกะได้เปิดประตูออกมาเห็นกับคุโรซาวะมันก็ตรงเข้ามาต่อยหน้าเขาแบบไม่ยั้งและก็กระทืบไปที่แขนของเขาจนหักหลังเลิกเรียนในขณะที่คูกะน่ะกำลังเดินกลับบ้านเคียวน่ะก็ได้มารอเจอเพื่อถามว่าทำไมถึงยังไม่ลงมือฆ่าอุรุมะอีกคูกะก็เลยบอกว่าอีกไม่นานหรอกพร้อมกับบอกให้เคียวน่ะรู้ว่าเขาจะทำการหักแขนและก็ขาถลกหนังของมันออกมาจากนั้นก็จะเริ่มบดขยี้ตามร่างกายโดยการใช้กำปั้นทุบเข้าไปที่หน้าของอุรุมะจนแหลกเป็นชิ้นซึ่งเมื่อคำพูดของคูกะจบลงเสียงข้อความจากมือถือน่ะก็ดังขึ้นและเมื่อมันน่ะเปิดดูภาพนั้นก็คือภาพของอันนาที่ตอนนี้ได้ถูกอุรุมะน่ะจับเป็นตัวประกันตอนที่ สี่สิบแปด อุรุมะพาอันนาที่ยังคงสลบด้วยฤทธิ์ยาน่ะมาซ่อนไว้ในรถซึ่งเขาน่ะจะกลับมาปล่อยเธอเมื่อจัดการกับคูกะได้ในสมัยยังเด็กอุรุมะเคยถูกคูกะท้าต่อยเพื่อจะแลกกับการที่จะเลิกรังแกเขาตลอดไปแต่ว่าเขาน่ะก็สู้ไม่ได้เลยเมื่อเขาโตขึ้นน่ะก็เลยปรึกษาเรื่องนี้กับคุณปู่และคุณปู่น่ะก็แนะนำว่าจะต้องฝึกให้หนักกว่าปกติถึงจะสามารถเอาชนะมันได้ตั้งแต่นั้นมาเขาน่ะก็เริ่มฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเตรียมรับมือกับคูกะคู่ปรับที่มีขนาดตัวและก็พละกำลังที่ต่างกับเขา หลังจากที่ฝึกฝนกันมานาน วันหนึ่งปู่เนี่ยก็ได้บอกให้เขาทำการล้มต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งมันนะมีขนาดที่เหมาะกับตัวเขาพอดี แต่ว่าเขานะกลับเดินไปยังต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ และก็แข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า พร้อมกับบอกปู่ว่าเขาจะพยายามล้มต้นไม้นี้ให้ได้ เพราะว่าอนาคตคูกาน่ะจะต้องมีตัวที่ใหญ่ขึ้น และก็แข็งแรงขึ้นแน่นอน เปรียบเสมือนกับต้นไม้ต้นนี้วันเวลาผ่านไปอุรุมะน่ะก็ยังคงพยายามจะล้มต้นไม้ต้นนั้นอยู่ด้วยแรงทั้งหมดที่เขามี พร้อมกับความมุ่งมั่นในการจะโค่นคูกะให้ได้ และแล้ววันหนึ่งสิ่งที่เขาพยายามน่ะก็เป็นจริง เมื่อต้นไม้ต้นใหญ่นั้นได้ถูกเขาถอนรากถอนโคนออกมาได้สำเร็จ และก็ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยเกรงกลัวพละกำลังของคูกะอีกเลย และก็ในตอนนี้ที่โรงงานร้างกลางป่า อุรุมะก็ได้รับรู้ถึงการมาของคูกะ เมื่อมันทำการตะโกนเรียกชื่อของเขาจนดังไปทั่ว ฉันน่ะมาถึงแล้วเว้ยอุรุมะ ออกมาสิวะไอ้เวรตอนที่ สี่สิบเก้า เมื่อไม่มีเสียงตอบรับใดๆ คูกะน่ะก็เลยตรงมายังโรงงานร้างและก็ถีบประตูสุดแรง ซึ่งมันก็ทำให้เจอเข้ากับอุรุมะที่อยู่ในชุดยูโด และก็กำลังนั่งรอเขาอยู่ อุรุมะน่ะก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่พวกมันทั้งห้าคนน่ะเคยฆ่าพ่อแม่ของเขา รวมถึงทำร้ายน้องชายของเขาด้วย โดยในตอนนั้นเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย และนั่นก็ทำให้คูกะน่ะหัวเราะดังลั่นโดยที่ไม่มีท่าทีสำนึกผิด แถมก็ยังบอกกับอุรุมะว่ามันกำลังจะทำให้เขาน่ะนอนเป็นผักตามน้องชายไปอีกคนหนึ่ง อุรุมะน่ะก็เลยโยนชุดยูโดให้กับมัน และก็สั่งให้มันน่ะเปลี่ยนซะ เพื่อที่เขาจะได้เริ่มต้นการล้างแค้นในครั้งนี้ ตอนที่ ห้าสิบ ตอนนี้ทั้งคูกะและก็อุรุมะต่างก็ยืนประจันหน้ากัน และก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้น คูกะน่ะก็ได้บอกกับเขาให้รู้ว่า วันนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งน่ะต้องตาย ซึ่งอุรุมะน่ะก็ไม่ได้มีท่าทีเกรงกลัวเลยด้วยซ้ำ และก็กระดิกนิ้วเรียกให้คูกะน่ะเริ่มเปิดเกมด้วย คูกะเมื่อได้เห็นแบบนั้นน่ะก็พุ่งตรงเข้าใส่อุรุมะเพื่อหมายจะทุ่มเขาไปกองกับพื้น ซึ่งอุรุมะน่ะก็สามารถตั้งรับได้ และก็จับคูกะไว้ แต่เมื่อเขาจับมันทุ่มกลับพลาดท่า โดยมันน่ะพลิกล็อกกลับมาล็อกคอเสื้อไว้ ซึ่งในการเล่นยูโดของคูกะนั้น พลังแรงบีบกับท่าจับทุ่มน่ะก็คือสิ่งที่มันชำนาญที่สุด อุรุมะเลยพยายามจะแกะมือของมันออกอย่างสุดแรง และก็ในจังหวะนั้นเขาก็โดนมันจับทุ่มพร้อมกับกำปั้นที่เตรียมประเคนเข้ามาใส่เขา ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด เมื่อคูกะปล่อยหมัดไปที่หน้าของอุรุมะสุดแรง แต่ว่าสุดท้ายน่ะกลับเป็นความว่างเปล่า มันก็ถึงกับโกรธมากเพราะว่าเขาน่ะได้รีบม้วนตัวหนีตามคำสอนของปู่ และก็สามารถหลุดพ้นมาได้ ไม่นานคูกะน่ะก็พุ่งมาใส่เขาอีกครั้งหนึ่ง และก็จับตัวเขานั้นหมุนลอยหลายตลบก่อนที่จะทุ่มลงมาที่พื้น แต่ว่าเขาน่ะกลับยืนมาได้อย่างสวยงามทำให้คูกะน่ะถึงกับนิ่งไปเลย อุรุมะน่ะก็เลยพูดหยามมันกลับทันทีว่า นี่แกน่ะเอาจริงแล้วอย่างนั้นเหรอไอ้คูกะซึ่งมันก็ทำให้คูกะถึงกับเลือดขึ้นหน้า และก็ตรงเข้ามาเล่นงานเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้คูกะน่ะกลับถูกเขาเล่นงานจนน่วม โดยการจับทุ่มเอาหน้าฟาดลงไปกับพื้นอย่างแรง จากนั้นเขาเนี่ยก็เดินไปนำถังใบหนึ่งออกมา ซึ่งในนั้นน่ะก็มีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ ตอนที่ ห้าสิบสอง อุรุมะน่ะได้โยนตัวคูกะไปที่ถังที่มีแต่กั้ง เพื่อจะให้มันน่ะพุ่งเข้ามากัดกินเนื้อและก็กระดูกของเขาจนหมด ซึ่งกั้งน่ะเป็นสัตว์เปลือกแข็งที่สามารถปลดปล่อยหมัดได้ด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเมื่อตัวของคูกะน่ะถูกโยนลงไป พวกมันน่ะก็เลยตรงไปกัดกินเนื้อ และก็เล็บของเขาจนถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ยังไม่พอแค่นั้นอุรุมะก็ได้จุดไฟเพื่อจะต้มน้ำที่อยู่ในถังให้ร้อนขึ้น ก่อนที่เขาน่ะจะเดินออกไป และเมื่อน้ำร้อนขึ้นมาพวกฝูงกั้งน่ะก็ยิ่งรุมกัดกินเนื้อของคูกะอย่างบ้าคลั่ง และกั้งน่ะก็เป็นสัตว์ที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมาก เมื่อน้ำร้อนมันก็จะพากันแห่เข้าไปอยู่ภายในร่างกายของคูกะที่มีอุณหภูมิที่เย็นกว่าปกติ ตอนที่ ห้าสิบ สาม ในขณะที่อุรุมะได้ออกมาเตรียมของเพื่อทำลายหลักฐานคูกะน่ะก็ยังคงร้องดังลั่นด้วยความเจ็บปวดอยู่ข้างในแต่เมื่อเวลาน่ะผ่านไปเขากลับได้ยินเสียงบางอย่างผิดปกติข้างในนั้นและเมื่อเปิดเข้าไปดูเนี่ยก็ได้พบว่าคูกะได้หนีไปแล้วและนั่นน่ะก็เป็นฝีมือของอันนะที่ฟื้นขึ้นมาจากยาสลบและก็ตรงมาช่วยเขาเธอพาเขาหนีเข้ามาที่ป่าจนได้เจอกับกระท่อมหลังหนึ่งที่มีเครื่องมือมากมายข้างในนั้นและเมื่อทั้งคู่เนี่ยเข้ามาภายในกระท่อมอันนะน่ะก็รีบดึงพวกกั้งออกจากตัวของคูกะทันทีแต่ในขณะที่อันนะน่ะกำลังช่วยเหลือคูกะอยู่คูกะน่ะกลับมองเห็นใบหน้าของเธอเป็นชิโกคุเคียวและในตอนนี้เขาน่ะก็นั่งคร่อมตัวเธอพร้อมกับฉีกเสื้อผ้าของเธอออกตอนที่ห้าสิบสี่ในกระท่อมนั้นคูกะน่ะทำการขืนใจอันนะเพราะเข้าใจผิดว่าเธอคือเคียวเพื่อนชายที่เขาแอบชอบมาตลอดแม้ว่าเธอน่ะจะพยายามร้องห้ามเท่าไหร่แต่มันก็ไม่หยุดและก็กลับทวีความรุนแรงมากขึ้นจนในที่สุดมันน่ะก็ต่อยเข้าไปที่หน้าของเธออย่างจังย้อนกลับไปเมื่อตอนเด็กทุกครั้งเมื่อคูกะน่ะได้อยู่กับเคียวเขามักจะมีความต้องการอยู่เสมอจนกระทั่งเขาน่ะเข้าสู่มัธยมในวันหนึ่งเขาก็ระเบิดความรู้สึกนั้นออกมาโดยการเข้ามาจู่โจมใส่เคียวแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ก่อนที่เขานั้นจะทำอะไรเคียวน่ะก็จู่โจมเขากลับโดยการใช้ปากกาแทงไปที่หน้าเขาจนเป็นแผลพร้อมกับบอกให้คูกะน่ะได้รู้ว่าไม่มีใครหน้าไหนจะมาแตะต้องตัวเขาได้อีกและนั่นก็ทำให้อารมณ์ของคูกะน่ะเกิดพุ่งพล่านขึ้นมาและก็ลงมือทำร้ายอันนาจนตายเพราะเข้าใจว่าเธอน่ะคือเคียวที่ทำให้เขาน่ะมีความต้องการมาตลอดและตอนนี้อุรุมะน่ะก็ได้เปิดเข้ามาในกระท่อมเพื่อตามหาคูกะแต่แล้วเขาน่ะกลับเจอกับร่างของอันนะที่ไร้ลมหายใจอยู่ตรงนั้นซึ่งอุรุมะน่ะก็รู้ทันทีว่าจะต้องเป็นอันนะนี่แหละที่พาคูกะหนีแต่มันน่ะกลับตอบแทนด้วยการฆ่าเธอให้ตายทำให้เขาน่ะร้องลั่นด้วยความรู้สึกผิดที่ดึงเธอน่ะเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คูกะนั้นได้แอบย่องเข้ามาด้านหลังเขาพร้อมกับอิฐบล็อกที่อยู่ในมือและเรื่องราวทั้งหมดของเล่มที่ห้าก็จบลงโปรดติดตามเล่มต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง